สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดามอยู่ที่ วัดถ้ำเสือนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ อลังการงานสร้างมากค่ะ เห็นไหมคะ คนเยอะมากเลยค่ะ คนยังกระหนอนเลยค่ะเพื่อนๆ วัดถ้ำเสือวิวดีมากๆเลยนะคะ คนเยอะมาไหว้พระขอพรค่ะ วันหยุดคนจะเยอะมากรถก็ติด แต่ที่จอดรถเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆมาเพื่อนๆก็ มาเที่ยวกันได้นะคะ ตามมาค่ะอีก 2 วันหยุดอีก 2 วันนะคะ เพื่อนตามมาที่กาญจนบุรีนะคะ มาเที่ยววัดถ้ำเสือกันค่ะเห็นไหมคะ สวยๆงามๆมากเลยค่ะ มาขอพรพระด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ เนี่ยมาดามเดิน เนี่ยคนเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นวิวไหมคะวิวก็สวยงามมากเลยค่ะ มาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆวัดถ้ำเสือค่ะ ตอนนี้มาดามอยู่วัดถ้ำเสือนะคะ เดี๋ยวจะไปมีนาคาเฟ่ต่อค่ะ